เอาแล้วตามตาม หัวไปแขว
โอเคเรามาเจอกุ้งแล้วแล้ววันนี้คุณมีอะไรบ้างให้เราดู
วันนี้นะครับเราทำ Special Drone ขึ้นมา
Special Drone คือ
นี่อันนี้เป็น drone Super Net นี่นะครับ
เดี๋ยว ดูสิดูสิ
โอ้โหเป็นยังไงครับนี่ครับมีโลโก้ด้วย
นี่
เอ็มเอ็ม
มีโล
เอ็น My Mate Nate
นี่แหละคุณทำเพื่ออะไร
อันนี้นะครับเราจะทำเป็นให้เนทเป็นไอดอลให้บินได้ นี่นะครับดูหัวนะครับสามารถเอียงได้นี่อ่าตัวนี้วิทยุ ดูนะครับสามารถอ่าใส่หัวได้ด้วย
นี่คือนี่คือ ทำขึ้นมาเพื่อแบบสนุกอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือเราสร้างขึ้นมานะครับสร้างขึ้นมา
แล้วตรงนี้เรามีของกุ้งด้วย
อ่าใช่ของผมก็มีหนึ่งตัว
แล้วมันหมุนหัวได้ด้วยทั้งสอง่
ใช
เนี่ยเรามีซูเปอร์เนทกับซูเปอร์กุ้ง ลองบินไหมมันบินได้ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวลองบินดูครับว่าเป็นยังไง
แต่นี่นี่คือครั้งแรกนะที่ เอ
เอ้
อ
ยอ่ะเดี๋ยวผมบินด้วย อ่าดีเน็ตบินได้
โอ้ย ฮ่าฮ่า เฮ้ย หมุนได้เลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หัวหลุดหัวหลุด หัวหัวโดนใบพัด หัวหลุด เกิดอะไรขึ้น มัน หัวหลุดกุ้ง
อ่า
อ่าโอเค โอเคตอนนี้เราจะลองแข่งบินซูเปอร์แมนก่อนนิดนึงแต่หลังจากนั้นเราจะจัดการแข่งจริงๆระวังเราหกคนเหมือนคลิปสองอาทิตย์ที่แล้วคือเราจะแข่งกันอีกแต่เริ่มกับซูเปอร์แมนก่อนแบบเล่นๆสนุกๆไป
มาใกล้ๆกันหน่อยนี่อ่าเดี๋ยวเรา
เอ้ยมาจูบกันมาจูบกัน
เดี๋ยวเราจะจูบกัน อ่าเน็ตลอยอยู่เฉยๆนะ
โอเคโอเค
ด้านข้างด้านข้าง
จูบไม่ได้หรอก no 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 no
เอาได้เลย
ใบพัดเกี่ยวกันนี่เป็นเรื่องเลย
เดี๋ยวมาเต้น ไปตันตาดาดันตัน
เออดำดำดำมันต้องชนกันแน่ๆเลยเนี่ย
ตัน เออ
เอ้ย
เนี่ยเนี่ยถ้าผมทับคนมันจะ มันจะบังคับคนลงใช่ไหม
ใช่เว้ยหัว
เฮ้ ย
หัว
ลงบนพื้น
หัวเกือบหลุดหัวเกือบหลุด
มา
ขอเอียงใกล้ไหม
ได้ไกลเลยมันก็เหมือนกับ drone ธรรมดา
บินไปแล้วดูสิดูสิซูเปอร์แมนไปแล้วไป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 
เอาแล้วตามตาม หัวไปแขว
เอาหัวหลุด หัวหลุดหัวหลุด
หัวมันโดนใบพัดเหรอเมื่อกี้
อ้าว เดี๋ยวหลุดหลุด
เดี๋ยวเราจะลงมาด้วย
ลมลมมีผลมากนะ เพราะว่าเครื่องเครื่องนี้มันเป่ามาก
ต้นไม้แล้ว
เครื่องนี้เป่ามาก มัน ลมมีผล
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หัวใครเป็นหัวใคร
ระวัง
แล้วหัวมันทำยากด้วย
เออ
เราลงมาแบบไม่มีหัว
ไม่มีหัวทั้งสอง เดี๋ยวเราไปหาหัวไปหาหัว
ของเธออยู่นี่แล้ว
เฮ้ยของเดฟของเดฟนี่
โอ้โดนแก้มเลย
กระเด็นก่อนดิถ้างั้นน่ะ
หัวหลุดแล้วมันโดนใบพัดปึ้ง เดี๋ยวมาหามาหา
ตอนนี้ อ่าตอนนี้กำลังหาหัว drone ของของใครน่าจะเป็นของ
พี่กุ้ง
ของพี่กุ้ง ซึ่ง ไม่รู้หายไปไหน
อยู่ในกอแล้ว
โอ้
โหแล้วจะเจอไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาปั้นให้ใหม่
จะได้ใช่ไหม
เหยียบไปแล้วนะเหยียบไปแล้วนะคราบเลย
โอ้ หัวแตก โอ้
ยหัวแตกว่ะกุ้ง
เนื่องจากเราบินซิ่งกันมากนะครับ ซุปเปอร์กุ้งเราหูแตกเลย
โอเคเราพร้อมที่จะแข่งแล้วนะครับวันนี้เราจะใช้ drone My Mate Nate ซึ่งเราขาย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแล้วเราจะฝากละเอียดข้างล่างว่าคุณซื้อได้ที่ไหนตอนนี้เราจะแข่งยังไง
วันนี้นะครับเราจะ แข่งสายฮา ฮายังไง
โอเคโอเค
เดี๋ยวนักบินเนี่ยจะต้องหันหลัง
หันหลัง
อ่าแล้วก็เราก็มี buddy ของเรา buddy ของเราเดี๋ยวเราจับคู่กัน buddy อ่าอย่างนี้เดี๋ยว
ผมอยู่กับตั้ง
อ่าผมอยู่กับมดนะครับแล้วก็คุณนัทอยู่กับพี่อัน
ไม่ใช่มึงอะต้องอยู่กับพี่อัน
อ้าวเหรอ เดี๋ยวไปทีนะครับแล้วนักบินเนี่ยต้องหันหลังนะครับส่วนคนที่หันหน้าเนี่ยเขาจะไม่บินแต่เขาจะบอกเราว่า
ไปไหนดี
เดินหน้าเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะครับจนกว่าจะไปถึงจุดภายในเวลาซึ่ง
ยี่สิบห้าวินาที
ยี่สิบห้าวินาทีนะครับ
ทีมไหนที่ใกล้สุดชนะ
อ่า
ง่ายๆไป
แค่นั้นเองครับ
ไปไปไป
ฮะสิบวินะครับสาม สอง หนึ่ง go
มันไม่ขึ้นอ่ะ
สอง หนึ่งหมดเวลา
มาดู อันไหนอันไหน
อันนี้ของผม
อันนี้ของผมอันนี้ อันนี้ของเนทอันนี้ของเนท
เอาเอาเน็ตเขาใกล้กว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นัดที่โน่น
นี่นี่นี่ วัดอย่างนี้เลย
วัดเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกพอดี
นี่นี่โอ้นี่ผมแพ้
หนึ่งสอง
สามสี่ห้าหก
เฮ้ยหกครึ่ง
หกครึ่ง เย้เอาไม่เอาไม่รอบสองรอบสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาวัดของพี่นัทด้วย
ไม่ต้องไปวัดเลย
ไม่ต้องไปวัด
เสียเวลาวัดหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
เอาไม่เอาไม่เอาไม่รอบสองเราสลับคนที่ขับแล้ว ทีมผมก็ สวยเพราะว่าตังบินไม่เป็น
เดี๋ยวตั้งต้องโดนทำโทษ
โอเคเดี๋ยว
พี่อันพร้อม
เวลา
ห้าสี่สามสองหนึ่ง go
ได้เลขขวาหน่อยขวาหน่อยพี่อัน
ลงลงลง
ไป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 เออพอแล้ว
สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
เนี่ยเนี่ยนี่นี่ใคร
ของผมครับทีมผม
กุ้ง แกของผมกับตั้งอยู่นี้เอ้ยขี้โกง ผมกับตั้งอยู่นี้ที่สองอีกแล้วแล้วทีมที่สามเหมือนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มด
เดี๋ยวเราต้องทำโทษ
ที่สามตลอดที่สามตลอด โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสนุกมากถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามและถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะซื้อ drone เล็กๆสีขาวของ My Mate Nate คุณซื้อได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ